การเลือกทานแต่อาหารขยะหรือว่าอาหารแปรรูปนะครับอาจจะเสี่ยงกับภาวะตาบอดได้ครับ หมอไปเจอข่าวข่าวหนึ่งมาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวที่เด็กผู้ชายอายุ แปด ขวบจากประเทศมาเลเซียนะครับ อยู่ดีก็บอกคุณครูเขาว่าเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามองไม่เห็น ซึ่งผู้ปกครองของเด็กคนนี้พาเด็กคนนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นโรคภาวะขาดวิตามินค่อนข้างรุนแรงนะครับโดยประวัติของเด็กคนนี้นะครับ มีประวัติเนี่ยกินอาหารขยะหรือว่าฟาสต์ฟู้ดนักเก็ตไก่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องภาวะขาดวิตามินนะครับที่ส่งผลต่อการมองเห็นในตานะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นตัวของวิตามิน A นะครับ ซึ่งวิตามิน A ตัวนี้ได้มาจากอะไร วิตามิน A เนี่ยได้มาจากการทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะครับ เป็นสัตว์เนื้อแดงแล้วก็พวกไข่แดงนะครับ หรือว่าเป็นผักใบเขียวหรือว่าผลไม้ที่มีสีส้มนะครับก็จะเป็นแหล่งของวิตามิน A ครับ การที่เราขาดวิตามิน A นะครับ อาจจะเกิดจากการที่เราบริโภคอาหารประเภทที่หมอแจ้งไปข้างต้นเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าในบางคนเนี่ยเป็นโรคเช่นโรคตับที่ทำให้การสะสมของวิตามิน A ในร่างกายเนี่ยไม่เพียงพอ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการดูดซึมของตัววิตามินนะครับ ทีนี้เจ้าตัววิตามิน A เนี่ยส่งผลยังไงกับตาบ้าง คือวิตามิน A เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของการผลิตสารต่าง ๆ ในลูกตานะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยตัววิตามิน A เนี่ยจะช่วยในการสร้างตัวของเม็ดสีที่จะช่วยในการมองเห็นตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งถ้าหากขาดวิตามิน A ที่เป็นสารตั้งต้นตัวนี้ไปนะครับ อาการเนี่ยก็อาจจะมีการมองเห็นไม่ชัดในตอนกลางคืนได้ หรือว่าเรียกว่าเป็น night blindness ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัววิตามิน A เนี่ยก็เป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตต่อมไขมันบริเวณกระจกตานะครับ การที่ขาดวิตามิน A ไปจะทำให้เกิดอาการตาแห้งขั้นรุนแรงได้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการที่เราขาดวิตามิน A เนี่ยเป็นระยะเวลานาน แล้วก็ขาดวิตามิน A เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็จะส่งผลทำให้มีผลต่อการมองเห็นทำให้เกิดภาวะตาบอดขึ้นมาได้ อย่าลืมทานอาหารให้มีประโยชน์แล้วก็ครบห้าหมู่กันด้วยนะครับ